สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันอีกครั้งกับ Self Insight รายการสาระความรู้เพื่อความเข้าใจตนเองและผู้อื่น ตอนนี้เรากำลังอยู่กันด้วยเรื่องของ MBTI นะครับ MBTI หรือ Myers-Briggs Type Indicator นั้นเป็น เครื่องมือในการทดสอบว่าสไตล์ของแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไร นะครับ อย่าลืมว่าการทำความเข้าใจสไตล์ของแต่ละคน แล้วก็สไตล์ของตัวเราเองได้ จะสร้างความสุขขึ้นมากเลยครับกับชีวิตเรา แล้วก็ทำให้เราค้นพบ ความสำเร็จในสไตล์ของเราได้ครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่กันด้วย สไตล์ของคน ชนิดที่ 12 ที่เรียกว่า ENFJ นะครับ สไตล์ ENFJ นั้นก็ย่อมาจาก Extrovert นะครับ Intuition แล้วก็ Feeling ตัวสุดท้ายคืออะไรครับ ตัวสุดท้ายคือ Judging นะครับ ENFJ นั้นมีชื่อเล่นๆเป็นภาษาไทยว่าผู้ให้ หรือคุณครูใหญ่ นะครับ หรือว่า คนที่ต้องอยู่ แถวหน้านะครับ เป็น นักจัดการตัวยงก็ได้นะครับ เราเรียกได้หลายแบบนะครับ แต่ผมอยากจะเรียกว่าเป็นผู้ให้ แล้วก็คุณครูใหญ่ มากกว่านะครับ เพราะว่าสไตล์ของคุณครูใหญ่นั้นคือสไตล์ที่ชอบที่จะเข้าไปบริหารจัดการ แล้วก็เป็นผู้ให้ โดยเฉพาะเลย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็เรียกว่าเป็น the givers ก็ได้ หรือเป็น the mentors ก็ได้ the protagonist ก็ได้นะครับ protagonist ก็แปลว่าคนที่อยู่ เด่นอยู่ข้างหน้า ครับนั่นคือ สไตล์ที่ 12 หรือ ENFJ ครับ ENFJ โดยธรรมชาติเป็นยังไงครับ คนพวกนี้พลังงานเหลือเฟือครับ ENFJ นี่ถ้าเข้าไป สัมผัสกับเขาแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่เหมือนกับมีแรงดึงดูด ชอบที่จะทำโน่นทำนี่ แล้วก็มีเสน่ห์ในการดึงดูดคนอื่นเข้ามาหา นั่นคือความเฉพาะตัวของ ENFJ ไปอยู่ที่ไหนก็จะเป็นผู้นำตามธรรมชาติ ไปอยู่ที่ไหนก็จะมีคนชอบคนรัก นะครับ เหมือนกับทำเสน่ห์มาตั้งแต่เกิด ครับพวก ENFJ เนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาเป็นคนที่ นอกจาก เป็นคนที่ดึงดูดแล้วมันไม่ใช่แค่ดึงดูดอย่างเดียวนะ ดึงดูดเข้ามาแล้วก็ให้ด้วย นั่นคือความเด่นของ ENFJ คือเขาเป็นผู้ให้ตลอดเวลานะครับเขาให้ มีพลังงานเหลือเฟือเท่าไหร่มีเท่าไหร่เขาให้หมดเลยนะครับเขาทำเพื่อผู้อื่นได้ตลอด แล้วเขาก็จะจัดการ งานของคนอื่นได้ดีด้วย ไม่ใช่แค่งานของตัวเองนะครับ งานของคนอื่นก็จัดการได้ดีด้วย ชอบแก้ปัญหาให้คนรอบตัว นั่นคือธรรมชาติของ ENFJ ชอบแก้ปัญหาให้คนรอบตัว ชอบเตรียมการ ชอบจัดการ ชอบวางแผนล่วงหน้า นั่นคือธรรมชาติของเขา เขามีทักษะในการเข้าสังคมได้สูง แล้วก็เป็นคนร่าเริง เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่รักความประนีประนอม เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกเลยครับที่เขาจะอยู่ตรงสปอตไลท์ ของที่ทำงาน อยู่ในสปอตไลท์ของหมู่เพื่อนฝูงตลอดเวลา เพราะนั่นคือธรรมชาติของเขานะครับ สง่างาม มีเสน่ห์ นั่นแหละครับ ENFJ ทีนี้เรามาดูกันว่า ENFJ ในที่ทำงานเป็นยังไงบ้าง อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วนะครับว่า ENFJ นั้นเป็นผู้นำตามธรรมชาติ แล้วเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ พอเขาเข้าไปอยู่ที่ไหน เขาก็จะมักจะ อาสา ที่จะช่วยนะครับ อาสาที่จะทำให้เขาเป็นคนที่ ได้รับความรักจากคนรอบตัว ได้รับความพึงพอใจจากคนรอบตัว แล้วก็เป็นเสน่ห์ของเขาด้วยนะครับ ENFJ นั้นมีเสน่ห์ตรงเนี้ย ตรงที่ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนก็เขาจะอาสาที่จะทำโน่นทำนั่นทำนี่ แล้วก็ทำด้วยความร่าเริงด้วย ไม่ใช่หน้าบูดหน้าบึ้ง ครับ ENFJ นั้นเป็นสไตล์ที่รับแขกมากๆนะครับ เขาจะเป็นคนที่ไม่เคยบ่น ไม่เคยอะไรนอกเหนือจากทนไม่ไหวจริงๆ เราจะเห็นน้ำตาของ ENFJ แต่น้อยครั้งมากที่คนพวกนี้จะบ่น สไตล์นี้เป็นสไตล์ที่ยุ่งอยู่ตลอดเวลานะครับ เขาจะทำตัวยุ่งหรือว่าเขาจะยุ่งจริงๆอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเขาทุ่มเททำตามหน้าที่ คือถ้าเขารับงานอะไรมาแล้ว ENFJ จะสารงานนั้นให้จบ ซึ่งอันเนี้ยต่างจาก ENFP นิดหนึ่ง คือ ENFP ก็มีเสน่ห์นะครับ แล้วก็ชอบที่จะช่วยเหลือคน แต่ ENFP เนี่ยความที่เป็นพวก P ไงครับ perceiving ซึ่งต่างกับ judging ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาจึงเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบอะไร ในรายละเอียดมากนัก ซึ่งแตกต่างจาก ENFJ นะครับนั้น ENFJ เนี่ยถ้ารับปากใครแล้วเขาทำให้สำเร็จแน่นอนนะวางใจได้เลยครับ ในที่ทำงานนั้นเนี่ยจึงทำให้ ENFJ เป็นดาวเด่น โปรโมทเร็วมาก คนพวกนี้ขึ้นตำแหน่งเร็วมากนะครับ ENFJ ดังนั้นเขาจะเป็นคนที่มีคุณค่า แล้วเขาก็ชอบที่จะเป็นคนที่มีคุณค่าในสังคมในที่ทำงานด้วย เขาจะเป็นคนที่ชอบเห็นบรรยากาศดีๆในการทำงาน แล้วถ้าเกิดมีใครสักคนที่อึดอัดอึดอัด เขาจะลงไปแก้ไขปัญหาให้นะครับ ใครที่เป็นคนที่เป็นเรียกว่าเป็นมือใหม่ ENFJ ก็จะอาสาเข้าไปเทรนงานให้ นี่แหละครับ นี่คือธรรมชาติของ ENFJ เป็นคนที่เรียกว่าเป็นผู้ให้จริงๆ เป็นผู้อาสา แล้วก็เป็นครูใหญ่นะครับ ผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรนะครับ ถ้าเป็นสไตล์แบบ ENFJ เนี่ย ผมขอเรียกว่าคุณครูใหญ่ก็แล้วกัน เพราะว่าเป็นผู้ให้เป็นผู้ที่บริหารจัดการ แล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ข้างหน้าเสมอ ENFJ นั้นในครอบครัวเป็นยังไงครับ ลองเดาสิครับว่า ENFJ ในครอบครัวเป็นยังไง แน่นอน ENFJ ในครอบครัวก็จะเป็นคู่ครองที่ดีมาก ใครได้ ENFJ ไปเป็นคู่ครองนี่น่าอิจฉานะครับ เพราะว่าเขาจะทำทุกอย่างเลยนะครับ เขาจะทำทุกอย่างแล้วก็ไม่บ่นด้วย คือถ้าเป็นแม่บ้าน ENFJ เนี่ย สิ่งที่เราจะสังเกตได้ง่ายๆ ก็คือถ้าเกิดมีแขกเข้ามาที่บ้าน แม่บ้าน ENFJ ก็จะออกไปต้อนรับด้วยดี เอาน้ำเอาขนมให้ แล้วก็ทำกับข้าวให้กิน ทำของว่างให้กิน แล้วก็อาจจะปล่อยให้แขกนั่งพักผ่อนสักพักหนึ่ง ตัวเองไปรดน้ำต้นไม้ หรือตัวเองไปเอาเครื่องเอาผ้าเข้าเครื่องซักผ้าอะไรเงี้ย แล้วก็กลับมานั่งคุยได้อย่างมีความสุข คือบ้าพลังนะฮะ เป็นคู่ครองที่บ้าพลังมาก ผู้ชายก็เช่นเดียวกันนะครับ ผู้ชาย ENFJ แต่ว่า type นี้เนี่ยเป็นผู้หญิงซะเยอะนะครับ ENFJ เนี่ย ก็โชคดีนะครับที่คู่ครอง ENFJ นั้นเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็น perfect จริงๆนะครับ เป็นสไตล์ที่ perfect สำหรับครอบครัวจริงๆ ใครได้ไปก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็น ENFJ ซึ่งเป็นคนที่ อยู่ในแวดวงหรือคนที่เรารู้จักดีมีใครบ้าง ถ้าเป็น Lord of the Ring ก็จะมีฟาราเมียนะครับฟาราเมีย Lion King ก็คือมูฟาซานะครับมูฟาซาพ่อพระเอก ถ้าเป็น Star Wars ก็คือเพทเม่ อมิกดาล่านะครับเอมมาวูดเฮาส์ในหนังเรื่องเอมมาก็ใช่ ชอนคอนเนอรี่ในหนังเรื่องเจมส์บอนด์ก็ใช่นะครับ มอร์เฟียสในหนังเรื่อง The Matrix ก็ใช่ พวกนี้เป็น ENFJ ทั้งหมด ถ้าเป็นคนที่เป็นตัวจริงที่เราสัมผัสได้ก็คืออับราฮัมลินคอล์น ประธานาธิบดีผู้ยิ่งใหญ่ของสหรัฐอเมริกา นอกจากนั้นก็มีบารักโอบามานะครับประธานาธิบดีคนก่อนนะครับมิคาอิล กอร์บาชอฟประธานาธิบดีคนก่อนของโซเวียตก็เป็น ENFJ เหมือนกัน เนลสันแมนเดลาบางคนเขาก็บอกว่าเนลสันแมนเดลาเป็น INFJ แต่บางทีก็เป็น ENFJ เหมือนกัน อย่าลืมนะครับว่า มีความใกล้เคียงกันมากนะครับโทนของคนเนี่ยหรือสไตล์ของคนเนี่ยแยกแยะดีๆแล้วคุณจะเข้าใจเขา พอคุณเข้าใจ เขา ก็จะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยมีความสุขมาก เพราะว่าคุณสามารถที่จะยอมรับความที่เขาเป็นเขาได้เอาละครับนอกเหนือจากเนลสันแมนเดลาก็มีใครอีกครับ มี โป๊ปจอห์นพอลที่2โป๊ปจอห์นพอลที่2ก็เป็น ENFJ เหมือนกัน แล้วถ้าเป็นตัวละครในเรื่องของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะเป็น Professor Dumbledore นั่นก็เป็น ENFJ เห็นไหมครับว่า ตัวอย่างของคนในสไตล์ ENFJ เนี่ย เป็นคนที่สามารถที่จะ มองภาพออกรู้เลยว่า เขาเป็นผู้นำ ตามธรรมชาติ เขาเป็นผู้ให้ตามธรรมชาติ เขาเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ตลอดเวลา แล้วก็มีเสน่ห์ มีพลังงานเหลือเฟือจริงๆสำหรับ ENFJ นี้ เอาละครับวันนี้ Self Insight ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกับ Self Insight ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ